สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ สาวปานเหมือนได้ยินเสียงแม่ออฟเจ้วเจ้วเจ้วอยู่ทางโน้นนะคะ เหมือนได้ยินเสียงแม่ออฟนะคะ หลังจากที่เมื่อวันก่อนสาวปานไปหาแม่ออฟนะคะ แม่ออฟขึ้นไปหาหน่อไม้นะคะ กับพ่อนิ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวได้ยินเสียงเดี๋ยวพี่สมรมีอะไรนะคะ จะให้แม่ออฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามไปกันค่ะ <laughs> นี่ก็เปนะแกให้มานะคะนี่เป็นสิ่งนี้นะ เดี๋ยวให้แม่ออฟเลือกนะคะ ว่าจะเอาสีไหนแล้วก็ลิปสติกด้วยนะคะ ลิปสติกด้วยนะคะไปให้แม่ออฟจะสวยแล้วนะคะ ให้แม่ออฟสวยนะคะ ไปกันค่ะ แล้วก็จะเอาลิปสติกไปให้แม่พีด้วยนะคะหนึ่งแท่ง มาจากอเมริกา นี่มาถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว อือหือ งามนะคะ มาก็สวยเลย สูงมากเลยนะคะ สูง หลังคาสูงด้านในยิ่งจะสูงนะคะ ค่ะ นี่ไม่รู้ว่าจะพากันไปไหนนะคะ ค่ะ นะ เดี๋ยวให้เพื่อนวุ่นวายอยู่กับน้องแมวก่อนนะคะ ที่นี่ก็ให้เพื่อนเลือกเอานะคะ โทนสีใกล้เคียงกันนะ แต่สาปานว่า ว่าตัวนี้นะ นี่นะแม่ออฟจะเอานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ออฟเลือกก่อนนะคะ ค่ะ ลิปสติก ลิปสติกก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มีแดงนะคะ รอบนี้ไม่มีแดง ค่ะ โทนชมพูกับโทนนูดนะคะ นูดนี่ก็จะเป็น ของปุ๊นะคะ ของไอ้ปุ๊นะคะ ดูบรรยากาศแล้วก็จะไปให้แม่พีด้วยนะคะ หนึ่งแท่ง ให้แม่พีหนึ่งแท่ง อย่าแยงไปไหน มามามา
ค่ะบ้าน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวัน
โอ้ ไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเลือกเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรเนอร์หรืออะไรนี่นะ เลือกเอาอันนึงกล่องนึง
อะไรก็ได้
จะอันไหนก็ได้นะใช่ไหมนั่น
เอออันนี้ก็ได้อืม
อ่ะลิปสติกด้วยหนึ่งแท่ง
ป้าสีอะไรเนี่ย
สีชมพู ว่าเรานี้ไม่มีโทนแดง มีแต่ชมพู ก็ของแม่พีก็แท่งหนึ่ง
โอ้โห ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สมรนะคะ
ค่ะพี่สมรค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่สมรจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง นึกหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าพี่จะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุ โอ้โห นี่ มีผ้าม่านมาแล้วนะคะ จะติดผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านคือมันลายหรูแท้ลายแบบนี้เนี่ย ลายอะไรเขาเรียกคลาสสิก ผ้าม่านสวยนะนี่
อันนี้เป็นไอ้นั่นมันจะเป็นข้างในมันยาวสองเมตร
ยาวไหม อืม ยาวสองเมตรเลย
อืมมันติด
โอ้ใช่
น่าจะเป็นบานใหญ่ อันนี้น่าจะบานเล็ก
ซื้อไม้มาแล้วเนาะ
ซื้อมาแล้วจ้ะติด
อือฮึ
ทั่ หาช่างแล้วบอกว่าเย็นจะแวะ
อ๋อเย็นๆนี้จ้ะ โอเค นี่ ไม่รู้แม่พี่อยู่บ้านหรือเปล่านี่ก็
แม่พี
สวย จ้ะสวยแม่อ๊อฟ
แม่พีเพื่อนก็น่าจะอยู่มั้ง
ไปไหนแล้วน้องแมวน้องมูน
ไปแล้ววิ่งเข้าในน่ะมันมันไม่อยากได้กระดิ่ง
<laughs> ป่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็ว่าจะมาหาแม่พี่นะคะแต่ก็มาหาก็ไม่เจอแม่พีอยู่บ้านนะคะก็เลยขี่รถตะเลิดนะคะมาแถวบริเวณนะคะหน้าบ้านของลุงช่างนะคะ นี่ค่ะก็ออกมานะคะดูบรรยากาศนะคะที่กกอกนะดูเสาไฟฟ้านะคะ เสาไฟชะโงกนะคะเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะคะที่หมู่บ้านนะคะก็ติดหลายๆต้นแล้วนะคะค่ะก็นี่แหละนะคะก็บรรยากาศเนาะ ที่นานะคะ ที่หน้าบ้านของลุงช่างนะคะดูไอ้เป๋นะคะ ดูไอ้เป๋ นิกกี้ล่ะไปไหนแล้วล่ะนิกกี้นอนในห้องแอร์นะคะนิกกี้ อยู่ในห้องแอร์แอดมินก็ทำงานอยู่ด้านในนะคะน้องๆแอดมินเนาะนะคะ ค่ะ เพื่อนก็นอนสบายใจเฉิบเราไม่อยากเข้าไปกวนนิกกี้นะคะค่ะ วันนี้ก็ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ของมนโอมโฮมซับนะคะออกนะคะก็ หลายๆคนก็น่าจะได้ค่าคอมนะคะ YouTube หลายๆคนนะคะสาปันก็ได้ด้วยนะคะค่าคอมมิชชั่นนะคะค่ะ ก็เลาะดูบรรยากาศนะคะนี่ อืมเป็นอะไรเนี่ย ดูป้ายบ้านกกอก อืม อืม วาย แม่พีไม่อยู่บ้านสงสัยไปเก็บยางหรือเปล่านะคะ ไม่เจอนะคะไม่เจอแม่พี เออเหมือนรถผู้ช่วยแทนเลย นั่นไงรถผู้ช่วยแทนมาแล้วแม่พีก็น่าจะมานะคะ รถไถนะคะน่าจะเอายางไปเก็บเนาะหรือว่ายังไงนะคะ ค่ะ ใช่รถแม่พีไหม โอเคใช่มาแล้วเออเดี๋ยวไปหา <laughs> นี่มาแล้วไปหาที่บ้านไม่มีนะคะ มาจากสวนแล้วกำลังจะไปบ้านเดี๋ยวตามไปค่ะ นี่มาบ้านแม่พีนะคะ ไปไหนมาหาไม่เจอ
ฮะ
ไปไหนมา
โอ้ไปเก็บยาง
บ่เก็บยางบ่ โอ้ชมพู่หาไม่เจอ
บอก
อ่ะลิปสติก
โอ้
จากอเมริกาอ้าวทำไม
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันใหญ่จังลูกนี่
โอ้โหย มันใหญ่จังเลย
<laughs> โอ้ซูมเต็มซะเลย
โอ้ ขอบคุณนะคะจาก
จ้ะพี่สมรขันธวงศ์อเมริกาจ้ะนั่นเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ ลิปสติกสวยๆนะคะจากพี่สมรนะคะกันทว่งศ์นะคะก็
ใช รองเท้าจะได้สวยเป็นนางรำแล้วเนี่ย
โอ้
สวยแถวบ้านก็ได้ไม่ได้เป็นนางรำก็
เออ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ไม่สวยนางรำก็เราก็สวยแบบบ้านๆเนาะ
เออนั่นแหละ ใช่ช่วยให้ผู้ช่วยแทนดู
อยู่บ้านเราก็สวยแมน <laughs> เอ้าวันนั้นสาวปาน
<laughs> ไปไหนแล้ว เออ
วันนั้นค่อยแต่งเอ่อแต่งตัวหน่อยเพราะว่าปกติอาจจะไปสวนเนาะก็หัวยุ่งหัวหยอง
เออใช่
ลูกตาชาญก็บอกนี้ แม่พี่แม่พี่ เจ้าจะไปไหนวันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยค่อยก็ทาหน้าอะไรนะทาทาลิปสติกนะก็เลย
เหรอ เออถ้าแก้มทาลิปสติก
วันนี้ทำไมแปลกจังเจ้าจะไปไหนเพิ่นว่าโอ้ก็ก็อยากสวยสักวันก็ว่าบ่นึกว่าเจ้าสิไปสิเลอเพิ่นว่า
เหรอ เออ ตาชาญไม่เคยเห็นเจ้าสวย
แม่น
<laughs> ก็เห็นแต่เข้าเวียกเข้างาน
เคยแต่เห็นแต่หัวยุ่งหัวหยองตลอด
ไปแต่เวียกนั่นแหละ โอ้ยอันนี้ก็
<laughs> อันนี้ก็ทั้งวันแล้วนี่เพิ่งมา
จ้ะ อืมเก็บยางได้เยอะไหมแม่พี่
เออ รอบนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าเราได้กรีดเต็มที่หน่อย
อ๋อมันลายมีดด้วยหรือเปล่า
ใช่เราได้หลายมีด รอบนี้โอ้ก็ได้เป็ดมีดเลยนะสปาน
อืม โหก็ได้ไม่เท่าไหร่
มันมันมันถูกจังหวะ แต่อีกครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งนะได้แปดมีดแต่อีกครึ่งหนึ่งน่ะ
ใช่ อืม
ได้หกมีด
เหรอ
เพราะว่ามันมันมันเราแบ่งอันละครึ่งไง
อือหือ อือหือ
คืนนี้ครึ่งนี้แล้วคืนนี้อีกครึ่งนึงเพราะว่ามัน
อ๋อ
ช่วงนี้มันกรีดยากมันต้องวิ่งผล
ใช่วิ่งผลเนี่ยสำคัญนะ
บางวันก็ สี่คูณร้อยอ่ะ
บางวันก็ได้ทิ้ง
<laughs> ทิ้งไปเลยสองมีดแล้ว
บางวันก็สี่คูณร้อยแล้วค่อยก็ทิ้งไปสองมีดนะ
ใช่
รอบเมื่อกี้นะโอ้เสียดายนะกว่าจะได้
โอ้เซอร์ไพรส์มากนะคะทุกคนได้ลิปสติกนะ
อ่ะก็เห็นเงินนี่ว่าอยู่ในกระเป๋าค่อย
<laughs> อ้าว
โอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ไม่ใช่เงินเมื่อวานนี่บอก
เออก็น่าจะใช่ละมั้ง
<laughs> ลืมแล้วเดี๋ยวว่าเงินอะไรสิ
เงินเมื่อวาน อือฮึนี่ใส่ตรงนี้
เออ วันนี้มีเท่าแก่ใหม่ด้วยนะ
หึเท่าแก่อะไร
ประจำชีคอเรา
ใคร บอกหน่อยเฉลยหน่อย
แอดมินลุงป้า
แอดมินลุงป้าเป็นเท่าแก่
ใช่ ครั้งแรกเลยนะ
โอ้โหจริงเหรอ
เอ่อคือแบบจากแอดมินลุงป้า แล้วก็พอดีเอ่อหารายได้เสริมหน่อย
อ๋อเป็นเท่าแก่รับซื้อยางเหรอ
อืมก็ จ้ะเขาก็แต่เขาก็ไม่ได้ซื้อแบบทั่วไปนะ แค่ซื้อเฉพาะอ่ะกลุ่มของเราญาติๆเราเนี่ยแหละ
อ
เขาก็ทดลองดูก่อน
ืม จ้ะจ้ะเออลองดู
ใช่ทดลองดู ใช่แบบ
อืม
เหมือนแบบทำเป็นอาชีพเสริมไงเอ่อทำงานให้ลุงป้าไปด้วย
จ้ะใช่
แล้วก็ไหนวันหยุดหรือวันอะไรก็ซื้อยางด้วย
แล้วขายวันไหนขายพรุ่งนี้บ่
พรุ่งนี้จากพรุ่งนี้วันนี้ก็เอายางมารวม
อ๋อขายพรุ่งนี้ ใช่ขายตอนเช้าพรุ่งนี้ก็แต่เช้า
อืม พอดีเขาเข้าเป็นอะไรนะสมาชิกของไอ้การยางอะนะ
อ
อืมก็เลยแบบเอาของตัวเองไปขายด้วย
ืม
แล้วก็เอาของเพื่อนๆอะไปขายร่วมกัน
ใช่ใช่นั่นแหละจะได้ไปทีเดียว
อืม แต่ไม่ใช่ว่าแบบอ่ะ
จะได้เอาไปให้มันเต็มรถไปเลย
อืมก็ไม่ใช่ว่าลงทะเบียนเป็นพ่อค้าโดยตรง แต่แค่เอายางตัวเองไปขายแล้วก็เอาของเพื่อนไปขายด้วย
จ้ะ นั่นแหละดี ราคายางก็ดีด้วยนะปีนี้เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะ
ใช่ ก็ดีอืม
โอเค
ทุกคนก็พออยู่พอกิน
นะคะ ใช่ก็เออนะธุรกิจใหม่ของแอดมินเนาะ
ลืมตาเออใช่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูหน้าเท่าแก่แล้วเท่าแก่จะเป็นใครนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ไปดูเท่าแก่ไหม